ผมป้อมโฮมพร้อมอยู่อยากเห็นคนไทยมีบ้านนี้ผมพามาชมเอื้ออาทรวัดกู้ครับ ใครที่มีเงิน10,000ขึ้นไปหลังนี้ผ่อนแค่ 2,000 กว่าบาท ใครที่เช่าอยู่ในราคานี้ไม่ควรพลาดครับ อยู่ใกล้ปากเกร็ดนะครับเส้นติวานนท์นะครับ เข้ามาด้านในครับเพื่อเราเปลี่ยนเป็นลามิเนตให้เฟอร์นิเจอร์ที่เห็นที่เราตกแต่งสวยพร้อมอยู่นี้นะครับ เราแถมให้ทั้งหมดครับมี shelf วางของครับ โซฟาที่ตั้งเรียบร้อยมีผ้าม่านนะครับ มาดู 2 ห้องนอนครับ มาดูห้องนอนด้านหน้าครับลงเตียง3ฟุตครึ่งนะครับ มีหน้าต่างช่วยระบายอากาศ มีตู้เสื้อผ้าเรียบร้อย ที่นอนครบครับ มาดูห้องนอนที่ 2 ครับ ห้องนอนที่ 2 ลงเตียง 5 ฟุตได้ครับ มีหน้าต่างช่วยระบายอากาศครับ ตรงนี้วิวก็จะเป็นเข้าลมเข้าอย่างเต็มเลยนะครับ มีตู้เสื้อผ้าให้ มีโต๊ะเครื่องแป้งให้เป็นสไตล์วินเทจดิบๆสวยๆเลยครับ อันนี้ ประตูเราเปลี่ยนให้ใหม่สวยเลยครับ มาดูห้องน้ำครับ ห้องน้ำสุขภัณฑ์เราเปลี่ยนให้หมด ฝาผนังปูเต็มกระเบื้องลายสวยมากเป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับ ส่วนตรงนี้เรามีเคาน์เตอร์บาร์ให้นะครับ มีมินิครัวให้ด้วยครับ มีเคาน์เตอร์ซิงค์ให้ มีตู้เก็บอุปกรณ์ ทำสวยน่าอยู่มากครับอันนี้หน้าต่างอากาศถ่ายเทสะดวกลมเข้าเลยครับ ส่วนมุมนี้เราทำเป็นที่ซักผ้านะครับ ตั้งเครื่องซักผ้าแล้วก็มีราวตากผ้าให้เรียบร้อย ใครสนใจครับ บ้านเอื้ออาทรวัดกู้ 2ครับ ขอคนที่มีเงินเดือน10,000ขึ้นไป ผ่อนแค่ 2,000 กว่าบาท ใครที่เช่าอยู่ในราคานี้รีบตัดสินใจมาเป็นเจ้าของกัน ขอสลิปเงินเดือน6เดือนพร้อมเครดิตบูโรมาวิเคราะห์วงเงินมาเป็นเจ้าของบ้านครับ ไว้พบกันหลังหน้าขอบคุณครับ